สวัสดีครับเพื่อนๆ นี่คือ สวนทุเรียนและสวนเกษตรเรียนรู้แล้วก็กางเต็นท์เล่นน้ำได้นะครับ นี่บริเวณทางเข้าของเรานะครับ เดี๋ยวบริเวณทางเข้านะครับ นี่บริเวณทางเข้าของเรานะครับ อำเภอทองผาภูมินะครับก่อนถึงน้ำตกเกิงกระเวียนะครับ เราจะมีว่าวนะครับกางเต็นท์เล่นน้ำนะครับ จะเป็นสวนทุเรียนนะครับ ด้านหลังจะเป็นลำธารน้ำตกนะครับ ใครสนใจก็ เดี๋ยวผมจะพิมพ์ไว้ ใต้ลิงก์นะครับ มีทางเข้านะครับด้านหลังก็จะเป็นน้ำตกนะครับ ก็จะเป็นสวนทุเรียนสวนเงาะนะครับ สวนทุเรียนสวนเงาะ สวนทุเรียนสวนเงาะนะครับ นี่ก็คือดอกกระเจียวนะครับ นี่คือดอกกระเจียวนะฮะ ดอกกระเจียวนะครับหลังจากที่ฝนตกแล้วนะฮะ ฝนตกแล้วก็ ก็ออกดอกแล้ว ดอกกระเจียวนะครับ นี่คือสวนทุเรียนของเรานะครับ นี่ติดถนนนะครับ ติดถนน ดูสวนทุเรียนสวนเงาะนะครับ ผลไม้ครับ เราก็จะได้ เห็นต้นทุเรียน ใครจะมาปรึกษา เกี่ยวกับการปลูกทุเรียน หรือจะเป็นเกี่ยวกับด้านเกษตรนะครับ มากางเต็นท์ คุยกันได้นะครับ ผมอยู่ทองผาภูมินะครับ ก่อนถึงน้ำตกเกิงกระเวียนะครับ ประมาณสี่กิโลเมตรนะครับ ติดถนนใหญ่นะฮะ จุดนี้ติดถนนใหญ่นะครับ อันนี้ก็ลองกองนะ ช่วงนี้ก็ลองกองยังพอ เริ่มจะออกนะลองกอง นี่ลองกองนะครับ นี่ครับ ส่วนทุเรียนปีนี้ก็ หมดไปแล้วนะครับ ปีหน้ากันว่ากันใหม่นะครับ ทุเรียนสวนนี้คือเป็นทุเรียนหมอนเขียวนะครับ ใครสนใจก็ เวลาถึงฤดูก็ได้นะครับ แจ้งได้ครับ หรือจะมาเที่ยวได้นะครับ กางเต็นท์เล่นน้ำได้นะครับ นะฮะ กางเต็นท์เล่นน้ำได้นะครับ แล้วนี่นี่ก็คือเงาะฮะ ต้นเงาะ แล้วก็เป็นทุเรียนครับ บรรยากาศดีอากาศดีนะครับไร้มลภาวะนะครับ ไร้มลภาวะนะครับ มีวิวถ่ายรูปได้นะครับ ยินดีครับทองผาภูมิยินดีต้อนรับครับ ทุกคนที่อยากมาเที่ยวมาเลยครับ อากาศร้อยเปอร์เซ็นต์บริสุทธิ์ครับ ไร้มลภาวะนะครับ ไร้มลภาวะครับ นะครับสวัสดีครับ